สวัสดีค่ะ พักชมข่าวที่น่าสนใจกับฝ่ายข่าว HCTV กันสักครู่หนึ่งนะคะ หลากหลายประเด็นข่าวเช่นเคยค่ะ ที่ฝ่ายข่าว HCTV เกาะติดสถานการณ์ต่างๆนำมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ วันนี้เราเริ่มต้นกันที่เกษตรและสหกรณ์จังหวัดราชบุรีนะคะ ได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดราชบุรี จัดโครงการฝึกอบรมพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมแบบยั่งยืน ให้กับนักเรียนวิวัฒน์พลเมือง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองค่ะ ที่กองพลพัฒนาที่หนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นายโกมลตันติวรนุกูล ประธานหอการค้าจังหวัดราชบุรี ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมแบบยั่งยืน ให้กับนักเรียนวิวัฒน์พลเมือง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรุ่นที่สองพร้อมด้วยผู้บังคับบัญชากรมพัฒนาที่หนึ่งรองผู้บังคับบัญชากรมพัฒนาที่หนึ่งเสนาธิการกรมพัฒนาที่หนึ่งเกษตรและสหกรณ์จังหวัดราชบุรี พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดราชบุรี หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำลังพลเข้าร่วมในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมในครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียงร้อยโทพิทักษ์ชวีวันกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการฝึกอบรมในครั้งนี้ว่ากรมการพัฒนาที่หนึ่งได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดราชบุรีและสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดราชบุรีให้จัดโครงการพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมแบบยั่งยืนแก่นักเรียนวิวัฒน์พลเมืองตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยกำหนดจัดอบรมจำนวนสองรุ่นรุ่นละหนึ่งร้อยคนเพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินกิจกรรมตามแผนพัฒนาในด้านต่างๆซึ่งจะสามารถแก้ปัญหาให้กับผู้เข้าร่วมโครงการได้ตรงตามความต้องการตลอดจนมีทักษะและสร้างความมั่นใจในการดำเนินกิจกรรมและการสาธิตเพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถนำไปประยุกต์ปฏิบัติใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและครอบครัวและชุมชนต่อไปด้วยค่ะ เทศบาลเมืองราชบุรีนะคะได้จัดมหกรรมอาเซียนภาคกลางประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลห้าพหลโยธินรามินทรภักดีนายสุภชัยเหลืองแสงทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมอาเซียนภาคกลางปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีนางสมนันท์เหล่าวณิชวิสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีและหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดพร้อมด้วยนักเรียนและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมงานมหกรรมอาเซียนภาคกลางในครั้งนี้เป็นจำนวนมากสำหรับการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อเป็นการปลูกฝังแนวคิดทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงแก่กลุ่มเป้าหมายนักเรียนและประชาชนทั่วไปด้วยรูปแบบกิจกรรมที่หลากหลายและเพื่อสร้างวัฒนธรรมการคิดแลกเปลี่ยนความคิดเห็นการเรียนรู้ในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนซึ่งมีโรงเรียนต่างๆในภาคกลางแปดจังหวัดได้แก่จังหวัดราชบุรีเพชรบุรีสมุทรสาครสมุทรสงครามประจวบคีรีขันธ์นครปฐมกาญจนบุรีและสุพรรณบุรีเข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยค่ะทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันในระดับภูมิภาคอาเซียนและระดับนานาชาติบรรยากาศภายในงานให้ความรู้เกี่ยวกับอาเซียนต่างประเทศพร้อมกับพิธีมอบรางวัลกับโรงเรียนที่ประกวดการแข่งขันอาเซียนสำหรับกิจกรรมภายในงานนะคะประกอบไปด้วยการจัดนิทรรศการของประเทศในอาเซียนทั้งสิบประเทศได้แก่เวียดนามมาเลเซียฟิลิปปินส์บรูไนพม่าอินโดนีเซียไทยลาวกัมพูชาและประเทศสิงคโปร์ค่ะ
ห้าสิบหกของเราอีกสักครั้งค่ะ โรงเรียนเทศบาลวัดสุธาโภชจังหวัดอยุธยานะคะ เท่าที่ดู
เจ้าหน้าที่นะคะได้ออกปฏิบัติการตามหางูจงอางที่ไล่ควบชาวบ้านค่ะ นายประทีปเผิมพยัคฆ์หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชีจังหวัดราชบุรีนะคะได้นำกำลังชุดปฏิบัติการเข้าตรวจสอบพื้นที่บริเวณหน่วยพิทักษ์ป่าบ้านวังครกหมู่ที่เจ็ดตำบลบ้านคาอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีหลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบงูจงอางขนาดใหญ่นอนกกไข่และเข้าทำร้ายไล่ควบชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาจากการตรวจสอบเบื้องต้นนั้นพบเพียงรังไข่แต่ไม่พบงูจงอางนะคะนายประทีปเผิมพยัคฆ์เปิดเผยนะคะว่า ที่ตรงนี้อยู่ใกล้กับแหล่งชุมชนของชาวบ้าน มีการใช้ประโยชน์ในพื้นที่นี้พอสมควร มีการเข้าไปหาเห็ดและหน่อไม้ในช่วงหลังฝนตก และมีอากาศชื้น มีชาวบ้านมาแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ว่าพบงูจงอาง นอนกกไข่อยู่ มีอาการดุร้าย ไล่กวดชาวบ้าน จึงเข้ามาแจ้งว่าจะเข้าไปทำร้ายงูจงอาง พอรู้ข่าวจึงได้เข้าไปชี้แจงกับชาวบ้าน ขอให้ชาวบ้านอยู่ร่วมกับงูอย่างปลอดภัย ทั้งช่วยเหลือชาวบ้านและเป็นการช่วยเหลือสัตว์ป่าด้วย ซึ่งในครั้งนี้นะคะก็จะเคลื่อนย้ายสัตว์ คือรังของงูจงอาง เอาไปไว้ให้อยู่ในที่ที่ปลอดภัย จึงได้ประสานไปกับสถานสาวภาสภากาชาดไทย กรุงเทพมหานคร ที่มีความต้องการไข่งูจงอาง เพื่อไปดำเนินการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของงูจงอาง ส่วนชาวบ้านจะได้รับความอบอุ่นใจ เพราะถ้าหากยังคงเอางูจงอางไว้อยู่อย่างนี้ เมื่อเข้ามาหาเห็ดหรือหน่อไม้ ก็จะพบกับงูพิษ ที่ตัวค่อนข้างจะใหญ่และเกิดความกลัว และวิตกกังวล และอาจจะต้องทำร้ายงู จึงมีแนวคิดช่วยเหลือทั้งคนและสัตว์ ควบคู่กันไปอย่างปลอดภัย นายนิรุตชมงามอายุ สามสิบเอ็ด ปี ทีมช่วยเหลือสัตว์ป่าสังกัดส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่า สบอ สาม บ้านโป่ง กล่าวว่าเวลาพบงูจงอาง ซึ่งมีลักษณะตัวใหญ่แผ่แม่เบี้ยได้สูง มีความก้าวร้าวกว่างูชนิดอื่นๆ และกินงูด้วยกัน และสัตว์ทั่วไปเช่นกบ หนู ตามแต่โอกาสนะคะ การจับงูเบื้องต้นจะยึดหลักคือคนปลอดภัยและสัตว์ปลอดภัย บางครั้งใช้วิธีการจับอย่างรุนแรง สัตว์จะได้รับการบอบช้ำ พอถึงที่ที่จะนำไปปล่อย อาจจะมีอาการบาดเจ็บและเสียชีวิตลงได้ ซึ่งวิธีการก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ความสนใจงูจงอางอยู่หนึ่งคน อีกคนหนึ่งก็จะใช้มือจับ ถ้ามีความชำนาญมากพอแล้วนะคะ ให้ใช้บ่วงค่อยๆคล้อง จึงอยากฝากเตือนชาวบ้านนะคะว่าช่วงหาหน่อไม้จะอยู่ในช่วงของเดือนพฤษภาคม ประจวบเหมาะกับที่งูจงอางเริ่มวางไข่ ช่วงนี้แม่งูจะเฝ้าไข่ประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ และงูจะมีอาการก้าวร้าวผิดปกติ เวลาเข้าไปหาของป่าก็ควรระมัดระวัง อย่างไรก็ตามนะคะ ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนเข้าไปยังรังของงูจงอางในพื้นที่ ก็ยังพบกับงูตะปะ ซึ่งเป็นงูพิษอีกตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้จับใส่ขวด เพื่อเตรียมไปปล่อยในที่ที่ปลอดภัยด้วยค่ะ
ก็คือว่าแม่งูเนี่ยจะใช้ตัวนะฮะก็คือว่าค่อยๆ ลากพวกเศษใบไม้เนี่ยมากองสุ่มๆรวมกัน นะฮะก็จะใช้เวลาลาบของ เจ้าของรังนะครับที่คิดเราคิดว่าทิ้งรังไปแล้ว
มิกมิกดูนะมันมีรูโบอยู่นะ
ครับ ได้ได้
ก็อยู่ข้างบนเลยเนี่ย ปกติสัญชาตญาณอยู่ข้างบนนะ ที่เคย
โอ้กระจายอยู่รอบๆนะเว้ย
ชัดไหมกล้องตรงนี้ชัดไหมไม่ชัดแต่นี้
ชัดชัดเอาเลยเอาเลย
เอาแล้วยกยกหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้างรองล้างรอง
ค่อยวางครับ
แต่พี่นิดดูแล้วไซส์มันได้เลยไหมงู
ได้ได้ได้ ได้เหมาะเลยแหละ
นี่คือไซส์ไซส์ที่งูอยู่เลย มีน้ำ
ก็คืออย่างอย่างตัวนี้เราก็ต้องค่อนข้างต้องระมัดระวังนะ เพราะว่าคือมันไม่มีการเตือนไงฮะ ถึงเวลาเนี่ยเขาจะ ออก แต่ก็ตรงเนี้ยก็เป็นอาหารอโอชาของหมูป่า ก็คือถ้าหมูป่าเจอกัดเลย นะครับ ก็คือบางทีก็เอาเอาเอากีบย่ำย่ำตัวเนี้ยค่อนข้างอันตรายเพราะว่า ก็คือถ้ากัดถ้าโดนกัดแล้วเนี่ย จะมีอาการเขาเรียกว่าบวมอย่างรุนแรงบริเวณที่บาดแผลที่ถูกกัด
อืม
นะฮะก็ทำไปเลยคือ
แม่มันพรางตัวได้เยี่ยมมาก
คือมันน่ากลัวตรงที่เกิดว่า มีอาการแพ้นะก็อาจจะถึงชีวิตได้
เกิดเหตุนักเรียนตีกันค่ะ ซึ่งก็มีผู้ที่รับบาดเจ็บรวมทั้งสิ้นเจ็ดรายนะคะ และก็ตรวจค้นก็ยังพบเจอกับอาวุธปืน ระเบิด และสิ่งเสพติดอีกจำนวนมากค่ะ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี ได้วิทยุประสานขอกำลังตำรวจ จากสถานีตำรวจภูธรอำเภอจอมบึง อำเภอบางแพ อำเภอปากท่อ อำเภอวัดเพลงกว่า สองร้อย นาย และกำลังอาสาสมัครรักษาดินแดนอีกกว่า หนึ่งร้อย นาย เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพของโรงพยาบาลราชบุรี และเจ้าหน้าที่มูลนิธิ รวมกว่า สามร้อย คน เข้าระงับเหตุและควบคุมสถานการณ์กรณีที่มีเหตุกลุ่มนักศึกษาของวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรีกว่า หกร้อย คนนะคะได้ยกพวกตีกันภายในสนามกีฬาของวิทยาลัยจึงนำกำลังเข้าควบคุมสถานการณ์พบมีนักศึกษาได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นจำนวนเจ็ดรายค่ะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลราชบุรีหนึ่งในเจ็ดรายได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลส่วนอีกหกรายได้รับบาดเจ็บตามร่างกายหลังจากทำแผลแพทย์ได้ให้กลับบ้านแล้วนะคะและยังมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอีกหลายรายเจ้าหน้าที่มูลนิธิได้ช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นในที่เกิดเหตุด้วยค่ะส่วนกำลังตำรวจส่วนหนึ่งนะคะได้เข้ามาดูแลสถานการณ์ภายในโรงพยาบาลราชบุรีหลังเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแจ้งว่ามีกลุ่มนักศึกษาคู่อริเข้ามาจับกลุ่มดูผู้บาดเจ็บที่กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทางเจ้าหน้าที่ก็เกรงว่าจะเกิดเหตุยกพวกตีกันซ้ำอีกค่ะส่วนในที่เกิดเหตุกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แบ่งปิดล้อมทางออกทุกด้านนะคะเพื่อค้นนักศึกษาที่เข้าออกและภายในอาคารจากการสอบสวนเบื้องต้นนั้นสาเหตุน่าจะมาจากที่รุ่นน้องทั้งสองแผนกมีปัญหากันซึ่งก่อนหน้านี้รุ่นน้องทั้งสองแผนกได้ก่อเหตุยิงกันมาแล้วค่ะเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองราชบุรี ปรากฏว่าวันนั้นนะคะเป็นวันเปิดเรียน รุ่นพี่ต่อรุ่นพี่ทั้งสองแผนกก็ได้เรียกรุ่นน้องมาพูดคุยทำความเข้าใจกันถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น ปรากฏว่าตกลงกันไม่ได้นะคะ จึงมีการใช้ระเบิดปาเข้าใส่กันทำให้เกิดการตะลุมบอนกันขึ้น ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเข้าระงับเหตุและเข้าตรวจค้นพบอาวุธปืนลูกซองสั้นแบบไทยประดิษฐ์จำนวนหนึ่งกระบอก ระเบิดปิงปองที่ผลิตเองจำนวนมาก บ้องกัญชาหนึ่งอัน เหล็กแหลม สนับมือ มือปลายแหลม และเหล็กท่อน ป้ายผ้าเล่นการพนัน ลูกไฮโล ตำรวจได้ตรวจยึดของกลางทั้งหมด พร้อมจับกุมผู้ก่อเหตุทั้งสองฝ่ายได้ประมาณ ยี่สิบสาม คนค่ะ และนำตัวไปสอบสวนและทำประวัติที่สภ.เมืองราชบุรี นอกจากนี้นะคะที่บริเวณสนามกีฬาที่เกิดการตะลุมบอนของทั้งสองฝ่ายนั้น ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังได้พบเหล็กแหลม ระเบิดปิงปอง และเหล็กสิ่งเทียมอาวุธอีกเป็นจำนวนมากนะคะ เจ้าหน้าที่จึงได้ตรวจยึดไว้ทั้งหมด อย่างไรก็ตามค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถเข้าควบคุมสถานการณ์ได้ และตรวจค้นนักศึกษาทั้งสองอาคารเรียนทุกคน เพื่อตรวจค้นอาวุธอย่างละเอียด พร้อมสั่งปิดเส้นทางการจราจร บริเวณประตูด้านข้างของวิทยาลัย และด้านหน้าวิทยาลัย เพื่อเป็นการป้องกันการก่อเหตุซ้ำอีกค่ะ
ฝากไว้นะค่อยใจเย็นค่อยคุยกัน จับมือกันเราเรียนในโรงเรียนเดียวกันสถาบันเดียว
พบกะโหลกมนุษย์นะคะ อยู่ที่บริเวณใต้ต้นโพใหญ่ ริมคลองชลประทานหมู่ที่สี่ตำบลสวนกล้วย พร้อมกับเครื่องเซ่นไหว้ค่ะ ร้อยตำรวจเอกยุทธนาภูแก้วเก้า พนักงานสอบสวนสภ.บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ ได้รับแจ้งพบหัวกะโหลกมนุษย์ที่ใต้ต้นโพใหญ่ ริมคลองชลประทานหมู่ที่สี่ตำบลสวนกล้วยจึงพร้อมด้วยพันตำรวจเอกอิทธิพลชรายนเดชะ ผู้กำกับการมูลนิธิรวมใจการกุศลรุดไปตรวจสอบบริเวณใต้ต้นโพ ซึ่งเป็นที่ที่ชาวบ้านนำศาลพระภูมิเก่ามาทิ้ง พบหัวกะโหลกวางอยู่บนศาลพระภูมิ ด้านล่างมีเครื่องเซ่นไหว้เป็นหมากพลูและขนมครก สังเกตดูจากการไหว้ยังใหม่ๆอยู่นะคะ ส่วนหัวกะโหลกไม่ทราบว่าเป็นเพศหญิงหรือชาย และพบว่าภายในยังมีมันสมองอยู่ด้วยค่ะและยังมีเส้นผมที่กะโหลกเล็กน้อย ด้านนายหยวนอ่อนแซ่โซ อายุ หกสิบสอง ปีนะคะ อยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบสามทับสี่ หมู่ที่สี่ ตำบลสวนกล้วย ผู้พบเห็นหัวกะโหลกก็ได้เล่าให้ฟังว่า ตนมีอาชีพเก็บของเก่าขายค่ะ ช่วงเช้าได้เข้ามาหาของใกล้กับต้นโพ และพบหัวกะโหลกวางอยู่บนศาลพระภูมิ ตอนแรกก็ตกใจ เพราะอยู่เพียงคนเดียวค่ะ จึงต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ จากการสอบถามชาวบ้านที่ระแวกนั้น เพื่อหาญาติของใครที่หายตัวไปบ้าง ก็ยังไม่มีใครแจ้งคนหายแต่อย่างใดนะคะ ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นใคร จึงนำส่งสถาบันนิติเวชเพื่อพิสูจน์เอกลักษณ์ภาพเชิงซ้อน แต่จากการสังเกตพฤติการผู้ทำน่าจะประกอบพิธีกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ เกี่ยวกับด้านไสยศาสตร์ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะได้สืบหามนุษย์สติเฟื่องรายนี้ เพื่อหาข้อเท็จจริง และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
มีไข่มันกระโหลกสมองด้วยอ่ะ
ยังตายไม่นานเลย ยังเน่าไม่ดีอ่ะ
มีไขมันสมองด้วยอ่ะ
ยังเน่าไม่ค่อยดีอาจารย์
อืมปลาหลุด
มันหล่นแล้ว
เออ ขั้วสมองอยู่เลย
ยังไหม้อยู่เลย
ไม่เลยสมอง
ผู้ชายรู้ไหมไม่รู้นะ
มันมีไรผมอยู่เลย เห็นไหม มันก็ไม่นานหรอก มันไม่น่านานอ่ะ
ไม่เกินปี
เบลีย หาย
มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ จังหวัดราชบุรีได้กำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมายุ หกสิบเอ็ด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ วัดมหาธาตุวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ดังนั้นจึงขอเชิญชวนประชาชนชาวราชบุรีเข้าร่วมพิธีดังกล่าว เพื่อแสดงพลังและความจงรักภักดีโดยขอให้แต่งกายชุดสีขาวนะคะ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที ณ วัดมหาธาตุวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด วิทยาเขตเพชรบุรีหัวหิน กำลังเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท หลักสูตรภาคภาษาไทย และหลักสูตรตรงสองภาษา พร้อมรับสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมาย สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ห้า เจ็ด เก้า เก้า และ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ห้า แปด ศูนย์ หก ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันแล้วนะคะ หากคุณผู้ชมพลาดโอกาสในการรับชมข้อมูลข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วนั้น คุณผู้ชมสามารถรับชมและอ่านข่าวสารย้อนหลังได้นะคะ คลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ซี ที วี ทู ยู ดอท คอม แหล่งรวบรวมข้อมูลข่าวสาร และอีกหนึ่งช่องทางค่ะที่ช่องทางของ Facebook นะคะ คลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอช ซี ที วี News เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถรับชม และอ่านข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วย้อนหลังได้เช่นกันค่ะเช่นเคยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการสมัครเป็นสมาชิก บริษัทหัวช้างเคเบิลบอร์ดแบนด์จำกัด หรือ HCTV ของเรานะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดพื้นที่ให้บริการ และรายละเอียดต่างๆได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง หก สอง หมดเวลาของการรายงานข่าวแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันกาญจนาสิมมา และฝ่ายข่าว HCTV ทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในช่วงต่อไป สวัสดีค่ะ